โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
มันไม่ไปหรอไอซีน่ะมันไปยาก
ไปซ้อมดีกว่า
ได้ค่ะเดี๋ยวไลฟ์เมื่อวานเดี๋ยวม้าลง YouTube ให้โอเคไหม ไลฟ์เมื่อวานมันโดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมลิขสิทธิ์ของเพลงเดี๋ยวหนูอัพคลิปแล้วก็เอาลง YouTube ให้โอเคปะ คลิปไลฟ์สดอะ
เกลพี่ขอกาชาสโนว์ลูกหนึ่งดิ
ที่หนูถ่ายอะ เท่าไหร่อ่ะเอ้ยกระเป๋าอะไร
1250
ไปแต่งรถกันมา
ไปไหนนะ
แต่งรถ
1250
ไปดิปะ
ล้อเพื่อนนี่มันเดี๋ยวปั๊มเพนก่อนไม่เลือดจะหมด
ขอบคุณนะ ปูน1,000
ไหนๆไม่ขายดีกว่าใช่ไหม
พี่บัวเต็น
เพื่อน
ใช่พี่บัวเต็นปะ อะไรขายอะไร
ขายนั่งอะ ขาย GTV อะ
อย่าเลยอย่าขายเลย
ลองขี่ให้คุ้มก่อน
มันจะโดนลิขสิทธิ์ YouTube ไหมมัน น่าจะไม่โดนนะเดี๋ยวหนูลองลงแบบ
ไอ้เบิกนี่เบิกใช่ไหม
ไอ้เก
ไม่ต้องสร้างรายได้
ลขายสโนว์คอยเหรียญละกี่บาท
ไม่ได้ขาย
ขายไหม ขายไหมขายไหม
เอาขึ้นหาย
มันรถมันบัก
ทำไมอ่ะพี่จะเดาเหรอ
รถบัสอะ
พี่จะซื้อ
ตอนนี้มีคนขายสโนว์คอยกันปะ
ไม่มี
เขาขายเหรียญละเท่าไหร่กันวะ
ไอซีนสโนว์คอยเหรียญละเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ16,000 17,000อะเกล
เอาไหมอ่ะ
เอา30 อัน30 เหรียญ
ไป
มันบักเพื่อนรถบัก
เอาเลยเหรอ
อ่ะหายไปแล้วอ่ะเดี๋ยว
เอาเลยเหรอ
พี่มาเอาหลังรีหรือจะเอาเลยให้เลย
พี่เดาก็ได้
โอเค แต่หนูอยู่บ้านแล้ว เอาให้พี่เลยไหม
เจ้าเหลืออยู่ประมาณ60ได้มั้ง
หนูจะ มันใช้กี่เหรียญนะครับคาบา
30
30ไม่ใช่เหรอ30เหรียญปะ
แล้ว60ปากฉลามใช่ปะหรือว่า40
ใช่ใช่ใช่ เออใช่ใช่60
ฟูเรียเกลอยู่ที่ไอ้เมิร์ฟ
หนูจะขายพี่เท่าไหร่
ว้า รถเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะได้กดตังค์ 16,000เดี๋ยวพี่ซื้อแล้วกันตังค์ไม่พอละ
แม่งท้อแล้ว แม่งบอกไม่ได้เพื่อน บอกไม่ได้เลยอะ
เกลวันนี้มันเกิดสจอุ้ย
ใช่เหรอ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแอลวิน มีเค้กป่ะมึง
ไม่มีอะดิ
มีเค้กป่ะ
ไม่มีอะ
แม่งมีอะไรมั่งเนี่ย
ไปซื้อสิ
เอ้า โอ้
เฮ้ยในตู้มี
ไป
ดีนะคุณบักเตอร์
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับคุณสจอุ้ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ รอส่งเงินเอ้ยนี่ไง เกลส่งเงินกับเกลได้ไหม
ไม่ได้ไม่รับ
อืมโอเค
ไม่มีว่ะไปแอลวิน ไอวินไม่มีอ่ะ
ทำไมอ่ะ งั้นก็ happy birthday สดเลยแล้วกันนะ
มันมีเคสอ่ะ
happy birthday สดๆแล้วกัน
รอนี่เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้
โอเครอ
ระวังมันหายนะ เดี๋ยวมันหนีนะ
ไอควินมึงคุย ไอควิน ไปไหนอ่ะ ไปไหน
ฮะ
ไปไหนอ่ะ
เฮ้อ ไม่ได้ไปไหน
เขาวงรถดังสเต็กทำไมอ่ะทำไมหนูเตะไม่ได้อ่ะ
<laughs> พี่เป็นเด็กสเก็ตพี่กำลังเห่อสเก็ตใหม่อยู่ พี่เพิ่งเคยมีเออ
หนูอยากนั่งด้วยขอนั่งด้วย
ถึงกับเจ็บ คางและปากแตก
เออว่ะลืมเอากาชา เดี๋ยวเอากาชาค่ะ เฮ้ยอุ้ยรวยแล้วอ่ะขับเบนซ์อะ หอยเจ้าอุ้ยขับเจ้าเบนซ์แหน่ มันมาดาโอ้ยกระชายนี่เหลืออยู่75อัน กชานี้แล้วกัน ฮัลโหลสวัสดีนะคุณลุงศิลาสุดที่รักของหนู
ถามเขาแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวมึงต้องไปประเมินคลาสเรียนก่อนใช่ไหม
น่าจะคุยโทรศัพท์
ลุงจะจ่ายค่าดองให้เหรอ
แล้วเสร็จปุ๊บอ่ะ ใช่ลุงค่าจ่ายค่าเทอมให้แต่ว่าอย่างนี้คือเกล้
เย
เราทำคลาสพิเศษเอาไว้บัฟคน
คืออะไรอ่ะ
คำหยาบคายเป็นภาษาจีนแต่ว่านายกไม่รู้มึงไม่โดนแบนแน่นอนมึงคิดว่าไง
<laughs> จริงนายกน่าจะพูดจีนไม่เป็นฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่ยกเว้นนายกจะไปเรียนเหมือนกัน
<laughs> เอานะลุง
ในเพื่อนร่วมชั้นอ่ะในเพื่อนร่วมชั้นอาจจะมีนายกอยู่นะ
เดาน้ำลุงหนูอยากเรียน
เลยได้เลย เองไปคุยกับเขาแล้วกัน โอเคนะ
นะ แล้วมันแพงไหมอะลุงค่าเทอมอะ
ไม่แพงหรอก
โอเคนะ
ตอนแรกลุงคิดว่าค่าเทอมข้างนอก
อ๋อ
แล้วข้างในก็คือไม่แพง
ก็ดึงข้างใน ลุงไม่รู้ได้ว่าไม่แพง
แพงหรอกเขาส่งราคามาให้แล้ว นับ1 ถึง 10 อ่ะเขาสอนมึงนับ1
โอเค
ถึง 10 25,000เอง
ดีเดอร์ซังซื่อดูซีปัง
สัตว์ ฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ดีเดอร์ซังซื่อดูดีปัง
โอซันซื่ออยู่อะไรนะ
ก็หนูนั่ง1 ถึง 10ไง อีซื่ออีเซอร์ซังซื่อดูจิ๋วจีปัง
ได้เลย แต่ดูไปดูมาหน้ามึงก็จีนเหมือนกันนะ
จีนใช่ไหมลุง
ใช่เป็นจีนแคระด้วยอ่ะ
เอ้า
จีนแคระ ขาสั้นๆนะ
ไม่ใช่นะ
<laughs> โอเคเกลเดี๋ยวลุงดูเขาตีกันก่อน
เดน้ำดู
โอเค
นะ ฮัลโหล
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย เอาตายเลย
แทงทำไมกูโปรยาไปแล้วไอ้โง่
มึงแทงเพื่อนทำไมเหี้ยโง่สัตว์
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ ชุบมาเลยชุบมาเลยชุบมาเลย
เฮ้ย เอาวิ่งดิแล้วนะมึงอ่ะเดี๋ยวโดนเลย
ไม่มีคนล้มไม่มีคนล้ม
ใครทำพี่บักเตอร์อ่ะ
ใครทำอ่ะ
ใครทำพี่บักเตอร์ ใครทำพี่บักเตอร์อ่ะ
<laughs> ใครแทงผม
ใครแทงอ่ะ ใครทำพี่บักเตอร์ ใครทำ
ข้าวหายจานนึง
เอาเลย
เฮ้ยอีกแล้ว <laughs> อย่าเอาเค้กผมไปนะ
8 เมตร พี่เจล
ฮะ
พี่เพชรขายให้ลีไหม8 เมตร
เป๊ก
8 เมตร ไส้ มียังบอก
มีแต่ว่าแป๊บนึงนะ
ได้
แป๊บเดียว
แป๊บนึงนะ
โอ้ยครับเนี่ย
เห็นไหมอันนี้เห็นไหมน่ะ
ไม่เห็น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 
โอ้ประชุมเสร็จแล้วครับทำอะไรอ่ะไอเด็ก
หนูไม่ว่างหนูกำลังดูบ้าง
ไม่แค่แต่โทรมาบอกว่าประชุมเสร็จแล้วไง
โอเคหนูดูบ้างกำลัง happy birthday พี่บักอยู่
โอเคได้
นะ
ครับ
มันโดนคุมหัวอยู่มันโดนคุมหัวอยู่
นี่คือเฮ้ยโอ้โห
ไหน
กี่นิ้วกี่นิ้ว
มองไม่เห็นเลย
เห็นปะ
เห็นคนเสื้อแดง
มันโดนคุมหัวอยู่มันพักมันมองไม่เห็น
โอ้ยกุ้ยมึงทำพี่บัสทำไมสั่นเนี่ยมึง
ไอ้ควีนอย่าทำ
ไอ้ควีน
โอ้โห
ไอ้ควีนชั่วมากนะ
เดี๋ยวพวกมึงรู้หรือเปล่ามัน
ไอ้ควีนอย่าท
โอ้ยไอ้ลิกูเห็นแล้วลิมึงอ่ะ
ำวินอย่าทำแม่งวิ่งใส่วิ่งใส่
ไอ้พี่เต้เอาอีกแล้วแม่ง
ไอ้เกลด้วย
ลีทำทำไมลี
รักกูจังเลย
อย่าทำแบบนั้น
กูจะตายแล้วครับ
เกล
เอาไปไหนดีวะ
เฮ้ยหัวกระแทกพื้นแล้วนะ
โอ้โหกระแทกหมัดมือกันลิ
ไปเปิดคุ้มหัว
ไอเกลเรียกอะไร
หนูกระเป๋าดาว53
เขาจะมองเห็นไหมนะ
หนึ่งเอ้ยเปิดคุ้มหัวก่อน
โอ้ยข้าสนใจกูจริงนี่หมัดเดียวเรื่องเลยนะ
ไอ้นี่
หมัดเดียวเรื่องเลยดิ หายใจไม่ออกแล้วครับ
หัวหน่อยลิ
เปิดยังไงอ่ะ
ตัดแล้วตัดแล้ว
Happy birthday
to
you.
โอ้โห
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
ด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้นะ
ขอให้ร่ำให้รวย
Happy birthday
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้ใหญ่ให้ยาว
บัวพรก่อน
ขอให้ร่ำให้รวย
ขอให้มีความสุขมากๆขอให้มีเมียเยอะๆ ขอให้
เออที่ชอบ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิด
แข็งแข็ง
สิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาขอให้ใหญ่ให้ยาวให้รวยนะ
โอเคครับ
อะไรใหญ่ยาวอ่ะ
กระเป๋าอะไรอ่ะ
การนะ
อะไรใหญ่ยาวอ่ะ
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า1097ครับ
นี่นะของขวัญ
อุ้ยขอบคุณครับโอ้โห
ขอลูกนึงได้ปะ
บาย
เดี๋ยวพาเคสก่อนพาเคสก่อน
เพียงฟุ โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหดับเลย
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ขอให้ผู้หญิงที่
Happy birthday ครับ
เราจีบชัดเจนกับเรา
อุ้ย
สาธุ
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 จำไม่ได้
ขอให้หลอกเขาสำเร็จ
พี่เขา เฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนับแล้ว อ้าว มันต้องกด E
อีเหรอ
ไม่ให้คนรับนี่ไง
ขอบคุณครับ
เห็นละ
เฮ้
ขอลูกนึงได้ไหมเมื่อกี้ ขอลูกเดียวลูกเดียว
โอ้โหโคตรเยอะอะ
มันได้แล้วไม่ต้องให้มันหรอกมันได้
ผมจะเอาไปอัดกรอบ
ให้
แล้ว
2.0ไม่มีเลย
วิขายกัญชาพอแล้วคืออะไรอ่ะ
ผมจะเอาไปอัดกรอบไว้
กัญชาโพ
จะไว้ทำยาเนี่ย
เก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลย
มีกระสุนกี่นัด กระสุนกี่นัดอะ เมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
เรามีกระสุนนี้กี่นัด
ดูดูดูตัว
เมืองจะรีแล้วด้วย
ไม่เก็บเลยอ่ะ
เก็บอะไร
เก็บไหม
ดูกระสุนนี้กี่นัด
กระสุนใคร กระสุนหนูเหรอ
ก็ขายอ่ะ
นี่เหรอ
ก็ขายอ่ะใครอ่ะ
ใครขาย ไหนอะ กระสุนอะไรนั่นมันกัญชา
อ๋อ นกกระสุน
มองไงมันกระสุน เนี่ยแก่แล้วตาก็ไม่ค่อยดีอะนะ
ป่าข้อมือใครแก่กว่ากัน
จะไปนอนแล้วใช่ไหม
ไปเก็บให้เรียบร้อยไม่ทำเป็นพลาดขนาดนี้
ฉันเก็บอยู่แล้วจ้ะ
แหม
ฉันเก็บตลอด
ฉันเก็บถ้าหนูไม่บ่นก็ไม่เก็บอ่ะ
ฉันเก็บอยู่แล้ว
อันนี้ไปทิ้งด้วย
ใครกิน
ก็ไปทิ้งให้หน่อยไม่ได้หรอ
ก็ได้ไง
ทำไมตัวโดกแบบนั้นล่ะพี่แบบพี่มีความสุขใช่ไหมล่ะ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
มันปลื้มปริ่มจนล้นออกมาข้างนอก โยกเป็นพัก
อ่ะ
เอาอันนี้ไปเก็บ
ๆไม่
ในนี้หมดแล้วก็ปิดไปเลย
จานนะ
หมัดเดียวนี่คือล่วงเลยนะ
พี่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยหนึ่งเพลง
กลิ้ง
ไปครับหัวหน้า
หรือว่าแบบฟลุป
หนึ่งเพลงหนึ่งเพลงอ่ะหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงร้องเพลงให้ฟังหน่อย
หนึ่งเพลงอ่ะเพลงอะไรครับ
เพลงอะไรก็ได้
อะไรดีว่า
วันเกิดอ่ะวันเกิดอ่ะ
ขอเพลงอันนั้น
Happy Birthday ไม่ได้
โอ้
ไม่ได้
วันเกิดปีนี้น่ะ
วันเกิดปีนี้ขอ
ขอเพลงขอโทษ
ขอ
ไม่ขออันนี้ดีกว่าขอเพลงหลอกหลอกอ่ะ
เพลงอะไรเพลงหลอก
อะไรหลอกก็ไม่รู้
หลอก สุดท้ายแล้วใจมีกองจะลืมบอก
หนูจะให้ไกลร้องอ่ะ
นี่ไงให้บัตเตอร์ร้องนี่
ผมหาแป๊
มิเจลร้องก็ได้นะมิเจลร้องเพราะ
คุย คุยกับเด็กฝึกงาน
มิเกล เออเมื่อกี้วันเกิด
จับ ไมค์ทีแม่งไม่มีวาง
ร้องเพลงให้พี่ให้ผมฟังดิ
เพลงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวร้องเพลงอะไร
ดุยดุยอ่ะ
ร้องเพลง
ไอเพลงดุยดุยอ่ะ
ร้องเพลงหน่อยท่อนเดียว เร็ว อ่ะร้อง
ช้าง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 
เอาหลุดโลแล้วนี่
เสียงใครอ่ะเมื่อกี้นะ
ไม่รู้
ไม่เลียวนะวันนั้นน่ะมันมา สวัสดีนะ พาหนูไปทำนาหน่อย
เฮ้ยร้องดีๆร้องดีๆเร็ว
ร้องอะไรอ่ะ
ร้องเพลง
ร้องไม่เป็น
แหมร้องไม่เป็น แมวร้องมั้งที่บ้านอ่ะ แมวร้องมั้ง เมื่อวานเราฟังแมวร้องเหรอ
ร้องให้ฟังคนเดียว
แต่ว่าเป็นคนพิเศษใช่ไหม เปล่าไม่มีใครฟัง ใส่กางเกงช้างเยอะเนี่ยช้างเข้าสิงอะ
ว่าคนทำอีโมแบบเนี้ยเดินมามันจะไม่ได้มาแบบเนี้ย
หาคนไปกินตี
มันได้มา
ตีสอง
ไม่กินแล้วอิ่มมาก
ไม่มันตัวจะเด้งทีนึงมั้ง
เคยกินแล้วเคยกินเลยไปอยู่เซเว่นเลย
ใส่ดอก
อ่ะคนนี้อ่ะ
ใส่ทำไมถึงใส่ไว้อะ
ไปทำงานไง
ไม่ชวน
ไม่เป็นไรก่อคนนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ยีบิดาว่ะ
หาคนมากินกี่ร้อยด้วยนะ
โอ้โหอยู่ในปากอยู่เลยลองจะไปกินดีหน่อย
เออไม่กินแล้วอิ่มน้อยอ่ะอิ่มกูอยู่อันนี้ก็KFC ยังกินไม่หมดเลย
พี่บ้านไง จอดบังไงเธอ
วันเกิดพี่บัสน่ะ มาอวยพรพี่บัสเลย เดี๋ยวไปเอาตัวไปเอาตัวมา
ได้ยินไหมครับนี่